แม่มดน้อย 12 มีนาคม 2567 ข่าวแรกนะคะบลจ.บัวหลวง เฉือนหุ้น JMT ออก 0.214% เหลือในพอร์ต 4.9354% ข่าวต่อไป SSP ปิดดีลเทควินฟาร์ม SSP ปิดดีล M&A วินฟาร์มขนาด 45 MW เข้าถือหุ้นอีก 75% จากวินชัยทั้งหมด มูลค่าลงทุนประมาณ 2,128.9 ล้านบาท พร้อมกับเงินสดในมือ รับรู้รายได้ทันที มีนาคม 67 วินชัย บิ๊กบอร์ด วรุฒ ธรรมวรานุคุปต์ ประกาศเดินเครื่องลุยลงทุนพลังงานทดแทนในรูปแบบใหม่ แย้มจ่อลงทุนอีกหลายโปรเจกต์ทั้งในและต่างประเทศ สร้าง US Curve ข่าวต่อไป YLG มองทองที่ 40,000 บาท YLG ยังไม่ปรับเป้าราคาทองปี 67 แม้ราคาพุ่งทำสถิติใหม่ทุกวัน ชี้อาจถึงเป้า 2,300 ดอลลาร์เร็วขึ้นในครึ่งปีแรก ส่วนทองในประเทศมองที่ 40,000 บาท โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com